สวัสดีครับพบกับผมบิ๊กและก็
เอาเป็น
ออสตินนะครับผมในเกม Roblox Map ที่ชื่อว่า
ใช่
สร้างเรือไปถึงเกาะสมบัตินะครับ มาเจอออสตินกันนะครับ
เขาบอกว่าอะไรป๋า
ลบ ลบ ให้ลบอะไรอ่ะ
อ๋อลบเก้าอี้จริง
ลบสิ นี่ใครสร้างไว้อ่ะ
เพื่อน
นี่เพื่อนสร้างไว้ เรามาสร้างเรือกันดีกว่า
ป๋า
ครับ
ไปสร้างเรือเลยนะ
เพื่อนสร้างเรือแล้วเหรอ
ป๋าไป
ไปทางนี้เลยอ่ะ
ทำไม
ใจร้าย ใครบังคับเนี่ยอ๋อเพื่อนบังคับ เพื่อนจะพาเราไปถึงไหน เพื่อนจะพาเราไปถึงไหมมาดูกันครับ ออกจากท่าเรือไปแล้ว หันดูทางซ้ายนะครับอันนั้นบ้านเพื่อนทางขวาอันนั้นก็บ้านเพื่อน ทางซ้ายอีกทีก็บ้านเพื่อนทางขวาอีกที เครื่องบิน F-35 เหรอ คุณเอามาจากไหน สุดยอดไปเลย
ป๋ามันไม่ให้เอาออกเป็นซีรีส์อันนึงที่นะ
จริงดิ
ใช่จริงเขาทำให้มันสวยได้
เออดีอ้าว เพื่อนบังคับดีมากครับ
เมื่อกี้โดนชนไปหนึ่งดอกเนี่ย
เอานะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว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 ซ้ายเลี้ยวซ้าย โอเค รอดแล้ว ผ่านมา2ด่านถึงด่านนาฬิกาแล้วครับโอ้ยโอ้ยเสียวมากเสียวมากทำไมมาช่องแคบเอ้ยอ่ะลุ้นลุ้นลุ้น ไปไปครับเพื่อน
เด็ก
ผ่านเฟือง สุดท้าย ด่านนี้ไม่โดนอะไรเลยสุดยอดมากเพื่อน ด่านทาสีระวังโดนสีนะเพื่อน มันจะชัดเนิร์ดๆวะเฮ้ยโดนอะไรอ่ะโอ้เต็มเต็ม ระวังเครื่องพังเอื้อ เอ้ยสีไม่เป็นไรรอดไปเลี้ยวดิเลี้ยวเพื่อนไม่อยู่เหรอ
ไม่รู้
ทำไมเพื่อนไม่เลี้ยวเลย ตกใจมาก เฮ้ยอะไรอะ ด่านเพชรโอ้เพชรเต็มไปหมดเลยสวยงามมาก
เรื่องขุดกันนะ
โอ้ขุดได้เหรอ
ได้นะน่าจะ พังทิ้งอ่ะ
อ๋อ เอ้ยตกใจหมด ด่านลูกอมกับขนมหวานนะครับ เลี้ยวเลี้ยวทางรถไฟมีรถไฟมาไหมเนี่ย เฮ้ยมีรถไฟไม่มา โอ้ยดีนะเรือเพื่อนเร็ว
ทำไมมันกระตุกอ่ะ
เออทำไมกระตุกอ่ะ ฉากกระตุกบ้างหรือว่าโอ้ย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 เกือบไปแล้วระวังเครื่องพังเพื่อนเพื่อนระวังเครื่องพัง หลบปลาปักเป้าได้ปลอดภัยแล้วชิดมุมไว้ โอเคถ้าหลุดอันนี้ไปอย่าเลี้ยวเข้าไปดิอ้าเอื้อเรียบร้อยเพื่อน เพื่อนครับเพื่อน โอ้ยขาดจะขาดกลางแล้ว ขาดเป็นสองท่อน ใครจะรอดไปถึงตรงนู้นบ้างเจอปลาหมึกอีกปลาหมึกตบอีก เฮ้ยรอดเรารอด กับผมยังรอดเอื้อเอื้อ
แต่กิน
เอื้อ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 เรียบร้อยครับผมมาได้แค่ด่านปลาหมึกเท่านั้น
เย้ เรากินเย้เหมือนกัน
ตัวเย่กันหมดครับ มา เคม กูได้ทองเยอะอยู่นะ ทำดีแล้วเพื่อน ทำดีแล้วแต่เพื่อนขาดขาดหายหายหรือเปล่า มา ได้ตังค์อยู่เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้มีตังค์อยู่359 บาท ยังไม่เอาอะไรสร้างก่อน เอาอะไรดี เอาอิฐไหมอะไรแข็งแกร่งที่สุดครับเพื่อนๆใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ
เลย ป้าป๋า
ครับ
เหล็กเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
Building yourself สร้างเรือของคุณ สร้างเรือกันเอง โอเคได้เลยไม่มีปัญหาครับผม ไอ เกมนี้มัน save ได้ไหมอะ
สิบไร่
save เรือนะ All we win สร้างต่อไปครับ มา ถอยหน่อยเพื่อน สร้างต่อไปครับสีทองแข็งสุดไปเนี่ยเพื่อน ทุกคนสีทองแข็งสุดไหมครับมีใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้เล่นนานครับ เล่นตามลูก ลูกพาเล่นเล่นตามลูก ใช่ไหมลูก นานหน่อยแต่อร่อยแน่ มาครับ ไปไหนแล้วเอาตินไปไหนแล้ว
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงนี้อ่ะ
ทำอะไร
น้ำมาสิ
ฮะ
น้ำสิ
อ๋อจะโกงเหรอรอแป๊บหนึ่งนะ ใช้บั๊กเหรอ
อะไร
ตินใช้บั๊กบินไปเหรอ
ไม่ใช่
แล้ว
แม่ป๋าเนี่ย
ป่าอยู่นี่
ก็ที่แล้วป้าป๋าโกงแบบนี้อ่ะ
ใช่ เพื่อน เพื่อนอย่าช่วย เดี๋ยว สองโอเค ต่อครับ อันนี้ทำไว้ กัน อะไรนะ กันคว่ำกันพลิก จะพลิกไหมอ่ะ โอเค เท่ากันไหมไม่เท่าไม่เป็นไร ออสตินสายฝอมาแล้ว
สามคนเหมือนเดิมอ่ะ
ฮะ หายใจออกไหมเนี่ย
อะไรข้างหลังป๋า
อะไรอ่ะ อ๋อตินนั่งหลังปีเหรอ
นี่คือน้ำหนู
กันไว้กันไว้ กันตกให้เพื่อนๆ หมดยังเนี่ยยังไม่หมดนี่ โอเคต่อไป อ๋อดูมันลอยๆเอามันลอยอยู่นี่หว่า อ๋อนี่เพื่อนสร้างไว้ นั่งกันก่อนนะ
ฮะ
นั่งกันก่อน ไม่ต้องรีบ สร้างทีเดียวจบจบ เอาสีทองมา สีทองอันนี้ปะ ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
กันชนดีใช่ไหมอันเนี้ย
รถหรือเปล่าเนี่ยป๋า
ฮะ
รถหรือเปล่า
โดนอะไรครับ
มีรถหรือเปล่า
รถไม่ใช่รถกันนะนี่ไง กันชนหน้ากันชนหลัง รถบัสอ่ะรถไปรถบัสก็ได้อ่ะ เครื่องยนต์อยู่ไหน เอาเครื่องไหมอ่ะ โอเค แล้วก็ ปุ่มขับรถตรงนี้เลย แล้วก็ ไอ้ฟ้าฟ้านี่เอาจากไหนอะทำอะไรได้อะ
บอกกันได้
ได้เหรอ ติดไปด้วยอันหนึ่ง ไปเลยเพื่อนพร้อมแล้ว ลืมเซฟเอา ขับได้ไหมเนี่ยเอาเครื่องหาย เครื่องไปไหน เครื่องหลุดเหรอ พระเจ้า เครื่องหลุดโดยที่เราไม่รู้ตัว โอ้ my god F35 บินผ่านไหมครับ <laughs> เจ๋งเลยอ่ะ เขาซื้อมาเหรอเครื่องบินอาติน
เขาทำเอง
ทำยังไงอ่ะ
ก็ มันมีที่ปากกันนั้นน่ะ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ทำ F35 ได้ด้วยอ่ะ เราจะรอดกันไหมครับ เครื่องเราหลุดหาย โอ้พระเจ้ามาลุ้นกันต่อไปว่าใครจะรอดหรือใครจะไม่รอดครับผม โอ้ย โอ้ย ไอ้สายฟ้านี่ ตินมีปะ
มี
มีกี่อัน
สอง
อ๋อที่ใส่อยู่นี่ของตินเหรอเนี่ย
ใช่
ปิดก่อนไหม แตกไปอันแล้วนะ โอ้ไม่น่ารอดแล้วเห็นแล้ว เอื้อ เอื้อแล้วปืนใหญ่ยิงไงอ่ะ
แค่เราเข้าไปนั้น ทำไมต้องใส่ไปนั้นอ่ะ
ต้องไปนั่งตรงนู้นเหรอ
คะ
ต้องไปนั่งที่ปืนใหญ่เหรอ
ต้องไม่ไปส่ง
อ๋อ ต้องเอา TNT มาด้วยว่างั้น
พ่อป๋า
ครับ
ป๋ามีเทียทีเปล่า
มีแต่ไม่ต้องมา
แล้วเราจะระเบิดไหม
ครั้งหน้าระเบิดใช่ไหม
ใช่
โอเค โอ้ยโอ้ยจะรอดไหมสีทองจะทนได้แค่ไหนเนี่ย สีทองก็ทนไม่แล้วไม่ทนเลย
คะ
สีทองพังไปอันนึงแล้ว เพิ่งด่าน3เองอะ สีทองพังไปอันนึงแล้ว บังคับก็ไม่ได้ เครื่องไม่ติด เครื่องดันไม่ติดกับตัวเรือ โอ้เจอสี เอื้อ โอ้ สีทองเราอยู่ไหมยังอยู่สีทองยังอยู่อันนึงโอ้เหลืออันเดียวแล้วจะรอดกันไหมไปดูกันครับ อุ้ย พื้นกลายเป็นสีแดง อย่าขวางนะอย่าขวางนะ เรียบร้อยขวางเอ้ยเฮ้ยไปได้อยู่ เอ้าสีทองหายไปอันนึงแล้ว ด่าน แร่เพชรมรกตเพชรพลอยสวยงาม
ทำไมเพื่อนไปสีเหลืองนะวะ
เพื่อนโดนสีเมื่อกี้ไง
อันนี้ก็โดน
ตินไม่เปื้อนอ่ะ
เบื่อแล้วเนี่ย
อย่าพลิกนะอย่าพลิกโอ้ พลิกแน่เลยอันเนี้ยอิชกลับตัว ตรงตรงตรงสิครับ โอ เคยังรอดอยู่ไปด่าเชอรี่ต่อ เชอรี่มีอะไรเนี่ย โอ้ไอติม เอื้อเอื้อ แข็งไหมพวกนี้แข็งปะ เฮ้ยยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ โดนรถไฟชน เอื้อ ปลอดภัยยังปลอดภัยอยู่
หัวที่ท้ายหนึ่งดอก
หายของหายไปเยอะแล้วตินยืนแล้วน่ะ จะรอดไหมครับ เอื้อด่านปลาดาว โอ้โห ไม่น่าฮอดนะครับผม แต่ยังหนาอยู่เจอปักเป้าแล้วปักเป้ายิงมาเอื้อโอ้แล้วเข้าตรงกลางด้วยอ่ะ เหล็กจะรับไหวไหมเนี่ย เพื่อนตัวเย่ไปแล้วเหรอ เรียบร้อยผ่ากลางเลย โอ้ยังรออยู่ยังรออยู่ได้อยู่ มีเก้าอี้นั่งก็ปลอดภัย หัวชนไหมหัวชนนิดนึง
เย้
ตัวเย่เหรอ
เพื่อนออกไปแล้วอ่ะ
เพื่อนกลับบ้านไปแล้วเอื้อ ชนไหมชนไหมหัวผมหายไปแล้ว โอ้เจอปลาหมึกลอยมาคว่ำตรงนี้อีกแล้วโอ้โต๊ะใหญ่มาก ไปไปไปจะทนได้ผ่านอีกอันนึงไหมเนี่ย อีกอันนึงก็จะเป็นเขตอะไรห้ามว่ายน้ำ อุ้ย โอเคเหลือขาข้างเดียว โอเคยังรอดอยู่ครับ ห้ามว่ายน้ำคืออะไรอะ เหลือขาข้างเดียวยังรอดอยู่ น้ำจะแห้งเหรอ มีอะไรอ่ะ อ๋อน้ำแห้งใช่น้ำแห้งจริงด้วย แล้วไงต่อ แล้วก็น้ำมา น้ำมาสิ โอเค ค่อยๆขึ้น ดีอยู่ตรงกลางเนี่ย ไม่เป็นอะไรมาก ลอยไปลอยไป โอ้ว ลุ้นมากแล้วเนี่ย จะรอดไหม ต่อไปเขตอันนี้แหละ โหดจัด แป๊บนึงนะ ทุกคน ลงมา อ้าว ตูเย่แล้วเพื่อนๆ โทษทีเมื่อกี้ไม่อยู่ 8 ด่าน 80 ทองก็โอเคอยู่นะ โอ้ย16 นาทีแล้วอะ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ มาเจอกันคลิปหน้า ว่าเราจะเล่นเกมอะไรต่อไป ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ